ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง Mr. WutX2 นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved นะครับผมกับ โหมด Brutal นะกับซีรีส์จีติมอีกเช่นเคยนะหลังจากห่างหายไปตั้งนานนะไปอยู่ออนไลน์มานะ ก็ใครอยากเล่นออนไลน์แบบ PVE นะก็ไปเล่นก็ได้นะเซิร์ฟก็จะเป็นสกุนิ PVE Thailand นะครับผมก็ฝากเซิร์ฟนี้กันด้วยนะพี่ก็ยังเล่นอยู่ แต่วันนี้ เดี๋ยวแบบ มีคนแบบคิดถึงเจ๊เราไง วันนี้เจ๊เราจะมาหาเป็น เขาเรียกว่านกยักษ์นะ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะ จะมาสอนลีด้วยไง เดี๋ยวถ้าผมมีแบบ กีก้าอีกหนึ่งตัวนะจะเอามาอยู่แถวนี้นะเมื่อวาน4ตัวนะเกิดตรงนี้นะซ้อนกัน เยอะมากนะ โอเคสัตว์น่าจะบั๊กอยู่นะตอนนี้ วิธีการ หาก็ไม่ได้ยากนะกด Tidy Save ไปเลย นี่ กดไปเลยรัวๆไปเลย สัก3ครั้งก็ได้นะแล้วก็กดอันด้านล่างนะนี่ กดมาปุ๊บแล้วก็กดเข้าเกมใหม่ แค่นี้ เหมือนกันนะใครที่อยากได้แบบ กีก้าหรือตัวอะไรก็ ไปทำกันได้นะแต่ เฉพาะโหมด ออฟไลน์นะครับผมออนไลน์จะทำไม่ได้นะ โอเคนี่ตอนนี้สัตว์ก็เกิดแล้วนะเมื่อกี้สัตว์บั๊กอยู่ เฮ้ย420เลยเหรอ ถ้าได้450ผมเอาเลยนะ เพราะที่บ้านเรา ตอนจับ300กว่าเองมั้งไอ้เจ้าเพลาโนดอนนะ นี่จระเข้420นี่ไงนกยักษ์ ตอนนี้เกิดมาเลเวล45นะ ก็ค่อนข้างจะน้อย งั้นเรารีต่อไปนะ แล้วก็กดนี่อันสุดท้ายเลยนะที่มีให้กดสีฟ้ากดเข้าไปเลย เดี๋ยวหลังจากนี้ผมต้องไปรีหากีก้านะอีกสักตัวนะเอามาผสมกัน น่าจะโหดน่าดูนะครับผม โอเคมารอบที่2บางทีมันก็จะไม่เจอนะเราก็ไม่ต้องแบบ ไปสงสัยอะไรนะก็รีต่อไป บอนโต้45นะ มีแต่เวลเยอะนะ200กว่า ผมเจอไอ้นกยักษ์แบบเวลน้อยมากนะ แบบไม่ถึง300อ่ะเจอครั้งหนึ่ง375นะ ไปฆ่ามาแล้วนะจะเอาชิปนะ แต่เซิร์ฟมันเด้งไงแล้วก็กลับมา มันตายเรายิงมันตายแล้วไง แล้วก็กลับมาไม่ได้ชิปนะก็มารีหาต่อ โคตรสวยอ่ะ ตอนนี้ไม่น่าเจอนะ น่าจะบั๊กอยู่ ก็ไม่เป็นไร รีต่อ โอเคมา ไหนวะไม่เกิดจริงหรอ นู่นไง เป็นเลเวล120นะมันหายากนะ ต้องมีเวลาเยอะจริงนะถึงจะได้เลเวลที่เราต้องการนะ เหมือน400ขึ้นอะไรงี้ก็ยากหน่อยนะเหมือนกีก้าพี่รีมาค่อนข้างนานอยู่นะ กว่าจะเจอสักตัวนะ420วันก่อนที่เราจับมา อยากได้เต่านะถ้ามีเต่า450ก็เอานะ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับผม โอเคเจอยากว่ะ งั้นเดี๋ยว เราไปเจอกันแบบตู้ชุบเลยได้ปะไม่ใช่ตู้ชุบดิแม่งกูเรียกเป็น Free Fire เลยตู้ชุบไอ้เวน <laughs> ไปที่แท่นชุบนะเพราะเราแบบจะรีหากันแบบเรื่อยๆนะทุกคนถ้าเราแบบรีในคลิปไม่รู้จะได้หรือเปล่านะวันนี้ เดี๋ยวขอรีสักประมาณ 10-20 รอบนะ โอเคก็ใครอยากหาก็มีวิธีนี้นะตรงนี้ก็จะคือจุดเกิดของ นกยักษ์นั่นก็คือเสาแดงนะก็ มารีหากันได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะ เพื่อเตรียมตัวการจับนกยักษ์กันนะครับผม Let's go โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เราก็จะได้ ทำการสังหารเจ้า หอยทากสองตัวของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่เหวี่ยงไปเลยเหวี่ยงโอ้โหอะไรวะนั่น อีกตัวหนึ่ง เหวี่ยงควงสวาด ไป ตัวนี้เป็นอะไร เป็นอะไรครับ นี่ นี่ ฆ่าไป <laughs> ใจร้ายเกิน โอเค ไป เราไปชุบกันดีกว่า เอ้ย อ๋อ นึกว่าตัวอะไร โคตรสวย ไม่เจอนาน เจ้าเสือ ตุกเชีย โอเค วางเตียงตรงนี้นะ ลืมบอก ผมไปเจอมา ดูทุกคน นี่ เควสซอ 450 น้องๆ มึงดู โชคดีแค่ไหน ไม่เคยเจอเลยนะ 300 เจอ 375 ครั้งหนึ่ง แล้วก็รีมาประมาณ เกือบร้อยกว่ารอบได้นะ ดีอะ นั่งดีอยู่ ไม่เจอเลยนะ เวล 400 ขึ้นอะ แล้วก็มาเจอ 450 นะ ก็คือแบบ โชคดีมากเลยนะครับผม ก็ มา 40 แอมป์นะครับผม โอ้ย โอเค 40 แอมป์ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ เฮ้ย มันออกไปได้เหรอ เชี่ย มันออกไปได้ทุกคน โอเค เยี่ยม เริ่มใหม่ <laughs> เริ่มใหม่ เข้าใจไหมเริ่มใหม่ เดี๋ยวขอปรับแต่งไอ้นี่ก่อน มันออกไปได้ ลืมไป โอเค เดี๋ยวมาอีกรอบนึง โอเคครับผม ตอนนี้ก็เป็นฉบับปรับปรุงนะ ประมาณนี้ก็มันไม่น่าจะออกไปได้นะ ตอนนี้ปิดประตูก่อน โอเค เรียกออกมา โอเค ออกมาแล้วนะ ไปได้ไหม โอเค ไม่สามารถไปได้นะครับผมก็ทำการนอนกันเลยทุกคน ได้แน่นอนครั้งนี้ มันไม่น่ารอดนะทุกคน ก็เตียงทิ้ง กิกะนะครับ โอเค ป้าบเข้าไปดอกแรก กับพือปีกกับพือปีก ไปไม่ได้ มันเอาหมวก มันเอาหัว โหม่งกำแพงไปดิ สำหรับเจ้านกยักษ์มันก็จะไม่สู้นะครับผม นี่มันจะหนีนะ แต่ถ้าเราแบบมีทาเปจาราก็จับได้นะ แต่จะยุ่งยากนิดนึงนะ แนะนำฆ่ามันแล้วก็เอาชิปมาชุบที่บ้านนะ นี่ทำที่ล้อมเหมือนพี่เนี่ย ไม่ต้องแบบไปบินไล่จับมัน ไล่จับโอ้โหปวดหัวมากนะ นี่ ผมก็ใช้อาจีนนะ เอาไปฆ่ามันนะ ฆ่าเสร็จก็เอาชิปมา ตอนนี้ค่าสลบเท่าไหร่แป๊บนึง อยู่ที่ 20,000 แล้วนะ ทั้งหมด 50,000 ก็ค่อนข้างเยอะนะ เพราะมันเลเวล 450 ด้วยไง ก็เยอะเป็นพิเศษ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะ เราก็ยิงได้อยู่ชิวๆนะ ถ้าเปรียบเทียบกับที่เราจับกีก้านะ <laughs> ก็สรุปเป็นแสน 200,000 กว่า แนะนำใช้ ลูกดอกธนูนะ เป็นของพิษแมงกะพรุนนะ ถ้าเราจะจับกีก้า จะรวดเร็วนิดนึง แต่ถ้าจะเป็นปืนนะ มันช้ามากดูดิ กว่ามันจะห้างจะอะไรนี่ กว่าจะใส่กระสุนทีละนัดทีละนัดนะ ถ้าเหมือนแบบธนูนะ แบบเราแบบยิงรัวๆได้เลยไง ตอนนี้38แล้ว 38แล้ว ไม่นานละ ยิงต่อไป ยิงตูดนะ เน้นตูด พอมัน หันตูดนะเรายิงเราก็ต้องยิงตูดนะ นี่ ยิงเข้าไป น่าจะเกือบแล้ว อีก2นัดก็น่าจะล่วง ไม่น่าจะล่วง <laughs> ไม่ใช่น่าจะล่วง เอ้ยล่วงว่ะ เฮ้ยล่วงเฉย เอาแล้วขึ้นไปยังไงวะน่ะ ขึ้นไม่ได้ เปิดได้ไหม โอเค เปิดได้อยู่ โอเค บั๊กเป็นที่เรียบร้อย ใส่เข้าไป ส่วนเนื้อน่องนะครับผม ไม่จำเป็น เนื้อธรรมดา เอ้า เหมือนปิดแล้วนะ ทำไมไม่ปิดวะ ส่วนเนื้อก็ <laughs> ฮ่าฮ่า มา บีเวอร์ บีเวอร์ โอ้ ได้น้อยเกิน สวยแล้วไง มาเสือ มันจะมีนี่ไง ขโมยจากเสือ <laughs> เสือบอกโอ้โห กูก็มีน้อยอยู่แหละ ไอ้เชี่ย มึงยังจะมาขโมยกูอีก โอ้ยดูดิ หัวมันโผล่ออกมาด้านนอกดิ เห็นศัตรูละ อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย นี่ก่อน นี่ก่อน นี่ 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 เฮ้ย ได้เยอะกว่าไอบีเวอร์อีก แม่ง ตัวโคตรใหญ่ ให้มา กระติดหนึ่ง มึงบ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่า นี่ โอ้ ได้มา6น้ำตาจะไหล ให้คนจะเยอะ ใส่เนื้อธรรมดาก็พอนะ เพราะเราบักนะ น่าจะได้อยู่ โอ้ย ขึ้นน้อยนะ เชี่ย ขึ้นน้อยแต่ขึ้นนะ แต่ขึ้นน้อย น้อยจัดเลย ไม่น่าพอนะทุกคน เดี๋ยวขอสำรวจก่อน ตัวไหนมีพวกเนื้อบ้าง ไม่งั้นไม่ตื่นนะ ดูจากสภาพแล้ว เทมมิ่งก็น่าจะลดเชี่ยเอ้ย ตัวไหนบ้างก็เอาไปบู คาโน่ ไม่น่าจะมี มีแต่เนื้อเน่าไอ้เชี่ย โอ้โห งานเข้าเลยไง หมาป่าน่าจะมีอยู่ มั้ง ไม่มี ไม่มี แล้วก็ไม่มี สุดยอด ไม่มีสักตัวเลยเวน เพราะพี่เพิ่งเรียกกลับมาทั้งนั้นนะ เวนแล้วไง ฉันเลือกนาย ไอ้บีเวอร์ ไอ้บีเวอร์ โอ้ย มืดมืด แม่งดูไม่เห็นเลย โอ้โห ได้น้อยมากนะ สำหรับบีเวอร์ เฮ้ย แต่จะตื่น โอเค ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ไม่ต้องแล้วทุกคน นึกว่าจะต้องไอ้นี่ไง สรุปตื่นแล้วนะทุกคน โอเค โอ้โห มาดู status กันก่อนละกัน เลือดอยู่ที่ 2,000 นะครับผม stamina 7,000 น้ำหนัก 2,000 ก็ถือว่าดีมากนะครับผม สำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้าดีกว่าทุกคน มันมืดและแบบปวดหัวนะ มันมืดมาก ดูดิ เราดูอะไรไม่เห็นเลย โอ้โห วันนี้เป็นวันอะไรวะ มืดเกิน เอา หลงทางอีก โอ้ โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าดีกว่าทุกคน โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็เราก็ทำการเอานกเควสซอของเราออกมาด้านนอกเลยนะครับผม ใส่แพลตฟอร์มให้มันเลย โอเค สร้อย ไม่ใช่สร้อยดิ ปลอกคอ โอเค มา สีก็เป็นแบบเดิมๆนะ กากๆนะครับผม นี่ โอ้ย บ้านเราก็มีแบบแอบสวยอยู่นะ นี่ แต่ถ้ามีสัตว์เยอะกว่านี้ก็น่าจะสวยนะ แถวนี้ อาณาเขตบ้านเรา ตอนนี้ผมก็ทำการ ปั๊มแอมเบอร์แบบรัวๆนะเกือบถึงได้150นะ แต่ต้องมาเอามาชุบเจ้า เควสซอตัวนี้ก่อนนะครับผม เพราะสร้อยคอมันหาเมื่อไหร่ก็ได้นะแต่เควสซอ450มัน แบบสุดในรุ่นแล้วอะ เขาเบอร์ใหญ่แล้วไง อย่าเอามาฟาร์มเลเวลสักนิดนึง ตามหามาค่อนข้างจะนานมากนะ สำหรับเจ้าเควสซอนะเลเวลเยอะนะ แล้วก็ผมตอนนี้นะอยากได้แรดด้วยว่ะแรดเวล450อ่ะ คือกัดแรงอยู่นะ ถ้ากัดแรงแบบฟาร์มเลเวลง่ายเลยนะ เฮ้ยดูดิกัดแป๊บๆก็ตายแล้ว ค่อนข้างจะแรงนะกัดนะ หรือพวกนี้มันเลือดน้อยไม่รู้นะ ตัวนี้เน้นเป็น speed สัก นิดนึง เฮ้ยสีนี้สวยเลยดูดิ สีนี้สวยเลยสวยเลย ปีกเป็นแบบสีออกฟ้าๆนะสวยเลย มาดิมาดิ อ๋อไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่ก็สามารถฆ่าได้อยู่ สามารถฆ่าเก็บเลเวลได้อยู่นะครับผม สำหรับนกยักษ์นะก็คือข้อเสียก็คือ มันจะไม่เหมือนอาเจนนะอาเจนก็คือแบบเราแบบ เดินแล้วก็ตีไปได้นะสำหรับเควสซอจะทำไม่ได้นะเหมือนทาเปจาราเลยไม่ใช่ เหมือนเพลาโนดอนนะ โอ้ยกระตุก เอ้ยมีทีเล็กว่ะอย่าบอกนะมาเจอ450ไม่นะ นึกว่าแบบฟุกไงเจอ450จับ450 2ตัวอะไรงี้ แต่น่าจะยากนะครับผม มันมอสนี่เลือดเยอะจริง มาดิ ก็วันนี้ก็ทดแทนนะทดแทนวันเสาร์นะวันเสาร์ไม่ได้อัพคลิปนะก็คือไปธุระนะครับผม แล้วก็มาอัพเป็นวันอาทิตย์แทนนะปกติวันอาทิตย์จะไม่ลงคลิปนะครับผม ก็แจ้งให้ทราบกันก่อนละ เฮ้ย ไอ้ตุนไอ้เวน แม่งมึงอยู่ไหนวะ อย่าอย่าครับอย่าอย่าครับอย่า แม่งไอ้ตุน แม่งนี่ วุ่นวายจริงนี่ตายไปซะ โคตรวุ่นวายเลย ตัวนี้ก็น่าจะเป็นป้อมปืนเคลื่อนที่นะในอนาคต น้ำหนักอีกสักนิดนึงนะ แล้วก็จะอัพเป็น น้ำหนักไม่ใช่ดิ speed นะ อีกสักนิดนึง แล้วก็จะอัพเป็นน้ำหนัก ล้วนนะครับผม สายแบกไง สายแบกตัวนี้ ทีเล็ก 45 โอ้โห นึกว่า 450 ไอเวนเอ้ย ถ้าเราขี่ตัวใหญ่ๆ damage มันจะไม่ค่อยขึ้นนะ มันจะส่องไม่ค่อยเห็น ด้านหน้าเลือด 5,000 นะ ดูดิ กัด นานหรือเปล่านะ มาเอ้ย ไอตัวนี้แหละ ไอเวนนี่ แม่ง เอ้า อะไรของมันวะ <laughs> โอ้ มาตะปบเขาแต่โดนเควสซอเราส่วน2ทีตาย โอ้ โคตรห้าวเลย แบบห้าวแบบไม่เจียมตัวด้วยนะ โอ้ เกินนะ แบบนั้นเกินนะ อย่าหาเล่นนะ มาดิ มา <coughs> นี่ ตีไป เฮ้ย ก็กัดก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ ก็ damage ก็ค่อนข้างจะแรงอยู่ เลือด 5,000 เลยนะ แบบกัดก็ไม่ได้นานนะ ตัวนี้1,000 กว่า 1 2 3 4 5 เอ้ย 5 ครั้งตาย เลือด1,000 1,000 กว่า ก็ถือว่าแรงอยู่ ถึงแบบไม่ได้เวอร์วังอะไรก็ได้อยู่นะ ก็คือนกยักษ์อ่ะ จะให้โหดที่อะไรขนาดนั้นนะ เอ้ย ตัวนี้โหด ตัวนี้โหด เมกาลอนดอนนะครับผม ฉลาม มันชอบงับคุณ แต่ผมไม่ชอบคุณงับ ขอบคุณ <laughs> ฉลามมันชอบงับคุณ แต่ผมไม่ชอบคุณครับ โคตรเชี่ย แม่งบอกกูไลฟ์ทัก กูทักไปไม่ตอบ ไอ้เชี่ย มึงเลือกทักนี่หว่า ไอ้เวน <laughs> มาดิ มาดิ ฟาร์มเลเวลไปก่อนนกยักษ์นี่ ไม่ได้ฟาร์มยากนะสำหรับนก ตัวนี้นะ แต่ตอนนี้ก็มีอยู่นะสร้อยเงินอะตอนนี้ใครอยากได้ก็แลกนะมันซื้อไม่ได้นะมันต้องมาแบบ โปรนะมันต้องมาแบบนี้นะถึงจะได้สร้อยเงินนะ เนี่ยใครถามผมว่าสร้อยเงินเอาจากไหนก็จากนี้เลย ซื้อดิ มันมาแล้วนะไม้ซื้อแล้วมันก็ซื้อดิ ใครมีก็ใส่ให้สัตว์ถ้าไม่มีพรีเมียมก็จะเป็นคูณ2นะ แต่ใครมีพรีเมียมก็จะเป็นคูณ3มาดิ มา มาครับมาเข้ามาเลยเข้ามาเลย สีสวยมากนะดูดิ โอ้ยออกสีแบบฟ้าๆโคตรสวยชอบมาก เฮ้ยแถวนี้มีอัลโลด้วยเหรอ แปลกดีว่ะมาเกิดแถวนี้เฉย ขอค่าหน่อยละกันมาเกิดอะไรแถวนี้ นี่ไม่ใช่ถิ่นของพวกเอง ตอนนี้ทุกคนสังเกตได้ปะเลือดผมจะไม่ค่อยลดนะ เพราะเรามี ที่ขี่แบบ armor เยอะไง ก็นี่แหละข้อดีของมันนะไม่ต้องฮิวเลือดเยอะไง นี่ไม่ต้องคำรามไม่ต้องเห่า นี่เฮ้ยตัวนี้เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ มันจนมุมแล้วนะแบบนี้ก็ ตีแบบรัวๆนี่ไงว่าแล้วเอาเรื่องจริง400กว่าเลยนะ น้ำหนักก็ขึ้นเยอะ อุ้ยเลือดขึ้นเยอะมาก 2,000 น้ำหนักไปขั้นนึง เราเล่นมาตั้งนานนะเลือดลดไป ประมาณ1,000อ่ะ ก็ stamina ก็ลด ครึ่งหนึ่งนะครับผมเราไม่ได้จอดเลยนะตั้งแต่บินมา stamina ก็ 7,000 นะเหลือ 4,000 ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะมันก็จะเป็นนกยักษ์นะ ไม่ได้โหดอะไรมากมายนะ ตัวนี้ก็ แบบไว้ขนของโดยเฉพาะนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้เจเราด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม ใครอยากเล่นออนไลน์กับเพื่อนก็แนะนำก็เซิร์ฟ ซากุนิ PVE นะครับผมไทยแลนด์นะก็ลองไปสมัครเข้าเซิร์ฟกันดูนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าบาย